สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหลอดนะคะ สีต่างๆนะคะ ซอยหลอดตกแต่งก้านกฐินนะคะ ไม้เสียบธนบัตรนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นหลอดงอนะคะ หลอดงอน้ำดื่มนะคะ เราก็ดึงเลยนะคะ เราจะซอยจากตรงนี้นะคะ มาถึงแค่ ตัวงอนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะคะ ช่วงแรก ชั้นแรกเราก็ตัดนี้ก่อน เอาไว้เวลาเรา มัดติดกับไม้นะคะ หรือมัดติดกับตัวเขาเองนะคะ เวลาเราใช้เทปพันนะคะ แล้วเราก็ซอยเลยนะคะ ยิ่งซอยถี่นะคะ แล้วก็ซอยลึกนะคะ ซอยเกือบขาดเนี่ยค่ะ หลอดจะยิ่งสวยนะคะ แล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านด้วยนะคะ ซอยใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ กล้วยว่ายิ่งซอยถี่นะคะ ยิ่งสวย แล้วซอยลึกๆตัดลึกๆอย่างนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่ยังไม่ชำนาญนะคะ สามารถ ใช้ลวดนะคะ สอดเข้าไปในหลอดได้นะคะ แล้วก็แนบติดกับข้างบนนะคะ ไม่ให้หลอดขาดนะคะ อันนี้เราทำตัวอย่างนะคะ ให้ดู ก็จะช้าหน่อยนะคะ มองผ่านกล้องไม่ค่อยถนัด แต่ก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ใช้กรรไกรสีชมพูนะคะ ปลายโค้งคมดีนะคะ พอเราปวดมือนะคะ เราก็พักได้นะคะ พอหายเมื่อยแล้วเราก็มาซอยต่อนะคะ ซอยเก็บงานทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ ซอยทีๆนะคะ เกือบขาดนะคะ จะสวยมากเวลาพันกับไม้นะคะ แล้วก็ซอยมาถึงนะคะเนี่ย ตรงหลอดตรงข้องอนะคะ แล้วเราก็ ใช้ไม้กฐินนะคะ นี่เราสามารถ เก็บไม้กฐินไว้แบบนี้ได้นะคะ เป็นไม้ไผ่นะคะ เหลาแล้วนะคะ มี10นิ้วนะคะ12 15นิ้วนะคะ ไม้กฐินแล้วก็มีนะคะ แล้วเราก็ซอยนะคะ ซอยเก็บไว้นะคะ ซอยหลอดพันไว้นะคะ แพ็คเก็บไว้เวลาถึงวันงานนะคะ เราค่อยออกเอามาตกแต่งได้ นี่เราก็ใช้ไม้นะคะ ยัดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็พันนะคะ พันหลอดที่เราซอยนะคะ ติดกับตัวหลอดตัวเขาเองนะคะ พันแบบนี้ อีตรง นี้ที่เราตัดไว้ที่แรกนะคะเขาจะเป็นก้านให้เราจับ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ ใช้เทปใส่นะคะ พันเลยนะคะพันตรงก้านหลอดที่เราตัดไว้ นี่เราก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะคะ ยิ่งซอยถี่นะคะยิ่งสวย นี่เอาสีนี้มั่ง เราก็ซอยทิ้งไว้นะคะแล้วก็พันไว้ ถ้างานเร่งนะคะโอ้โหปวดนิ้วตายเลยนะคะ ที่เราซอยเราก็ต้อง พักบ้างเวลาเราปวดอุ้งมือนะคะปวดนิ้วมือเราก็ พักให้หายปวดแล้วก็มาซอยต่อนะคะ แล้วก็มานั่งพันไว้นะคะ เวลาเราจะใช้งานนะคะเราค่อยเอาออกมา เวลาถึงเทศกาลนะคะ ผ้าป่านะคะกฐินนะคะงานกฐิน นี่นะคะ พอเราซอยเสร็จแล้วนะคะเรา จะนำมาใช้นะคะหรือว่าประดิษฐ์ตกแต่งนะคะก็นำไม้นะคะที่เราเก็บไว้นะคะ อันนี้เป็นหลอดน้ำดื่มเหมือนกันเราก็ตัด ตรงข้องอออกนะคะตรงนี้นะคะปึ๊บ นี่จะได้แบบนี้แล้วเราก็นำมาใส่ไม้ได้เลยนะคะ นี่ทำใส่ไม้แบบนี้แล้วก็เหลือปลายไว้เสียบดอกนะคะเสียบดอกไม้ที่เราจะใส่ ส่วนข้างล่างนะคะเราได้สอยไว้แล้วเราก็นำมาสวม ใส่กับไม้ได้เลยแล้วก็ใช้เทปใสที่เป็นลวดลายก็ได้นะคะหรือโบตกแต่งอยู่ที่ ทุกท่านเลยนะคะที่จะชอบยังไงนะคะแต่งยังไงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดอกไม้เราก็ใส่บนหัวได้เลยจะเป็นดอกไม้เป็นใบโพเงินโพทอง โพสีต่างๆนะคะ หรือเป็น ดอกกุหลาบแย้มดอกทิวลิปที่เราทำจากฝีมือริบบิ้นนะคะฝีมือเรานำมาเสียบหัวได้เลยนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบแบงค์นะคะเสียบธนบัตรนี่นะคะ ก็มีหลากหลายเลยนะคะหลายสีนะคะ ฝากกดติดตามที่เพจนะคะงานฝีมือนะคะกล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ หรือเบอร์นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ099นะคะ305 6062นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะจะมีงานฝีมือนะคะแบ่งปันคลิปต่างๆไว้แล้วก็ต้นไม้นะคะดอกไม้นะคะลงไว้ให้ชมนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็เดี๋ยว จะไปแล้วนะคะรีบนั่งใส่ไม้นะคะให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าหน้านี้นะคะหน้างานกฐินผ้าป่านะคะ สนใจนะคะทักสอบถามมาได้เลยนะคะเฟซส่วนตัวก็ Facebook กล้วยการเกษตรนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ